ตอกแห้งมันค่อยพี่น้อง ก็เลยได้ใส่น้ำ ฉีดน้ำจักหน่อย ตอกมันโดน ตอกมันหมดอายุมันแล้ว ตกกาบ ขยายลายสองนอนขึ้นมา เพิ่ม ข้างนี้ก็ไปกลับสอง ข้างนี้ก็ไปกลับ บัดนี้ก็มาตกกาบ บัดนี้สานลายอำเวียนบัดนี้ ลายอำเวียน ยกเป็นคู่นี่ขึ้นมา ข้ามสามพี่น้อง ลายอำเวียนนี่พับเข้าทางใน สานเพื่อพับเข้าทางใน นี่ลายสองยืน ตอกมันสั้น ตอกมันสั้นที่เป็นกล่องข้าวเตี้ยๆ ที่เป็นติบข้าวเตี้ยพี่น้อง <laughs> เตี้ยยามัน มันกล่อง มันตอกสั้นแล้ว เราอยากได้กล่องใหญ่แหน่จักหน่อย ขึ้นไวดี สานลายนี่ สานลายอำเวียนนี่มันขึ้นเร็ว แล้วเร็ว แต่ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็สานลายนี่แหละ เข้าทางในนี่ มันสานอันนี้แล้ว มันสานอันนี้หมดทั้งสองทาง เอาอันนี้เข้าทางในก็ได้อยู่ มันทางซ่า แต่ว่าติบข้าวนี่ บ่อีหลีมันก็บ่ขาดดอกทางในมัน ส่วนใหญ่มันก็สิขาดปากมัน แต่ว่าทางในมันก็บ่อีหลีบ่ขาด คันบ่ซ้อนขูดมันนะ แต่คันเอาซ้อนขูดมันลายใดมันก็ขาดคือเก่า คันเอาซ้อนเวลาเข้าติด เวลาขอกระติบข้าวมันเข้าติดนะ เอาแกะเม็ดข้าวติด แห้งๆ ติด โดยเฉพาะข้าวแห้งติด แกะยาก คันเฮาเอาซ้อนขูดมันก็ขาดคือเก่า ลายใดก็ได้ มื้อนี้อากาศก็สีเย็นๆ จักหน่อย คือลมสีเย็นๆ จักหน่อย แต่บ่ถึงกับหนาวดอกพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเพ็ญพอดีมื้อนี้ วันเพ็ญ 15 ค่ำเดือน 12 ลอยกระทงมื้อนี้ เป็นมื้อลอยกระทงพอดี เป็นอากาศสีเย็นๆ จักหน่อยนี่แหละ บ่ถึงกับหนาว ปีนี้ยังบ่มีมื้อหนาวอยู่ มีหว่างอาทิตย์แล้วนี่ก็ว่าสิหนาวก็นิดหน่อย บ่ถึงกับหนาว เป็นเย็นๆ ยามมื้อเช้า อากาศเย็นสบาย บ่หนาว แล้วก็บ่ฮ้อน แป๊บเดียวหนึ่งลอยกระทงแล้ว <laughs> สิเบิดปีแล้ว <laughs> บึดเดียว แต่ก่อนปีหนึ่งนี่ใช้เวลา โธ่ คือว่าโดนหลาย สมัยแต่ก่อน สมัยเป็นเด็กน้อย ซั่วสิฮอดสงกรานต์ ซั่วสิฮอดบุญเดือน 4 ฮอดสงกรานต์ โอ้ย โดนหลาย บัดซุมื้อนี้คือจะว่าบึดเดียวนึง โดนอีก 3-4 เดือนหนึ่งก็ 4 เดือน 5 เดือนก็สิฮอดสงกรานต์อีกแล้ว <laughs> เวลามันผ่านไปเร็วพี่น้องซุมื้อ โดยเฉพาะคนทำงาน คนทำงานนี่รู้สึกว่าบ่ได้เซามีแฮง บ่ได้เซาเมื่อยจักเทื่อ สิสิ้นปีละ ลายอำเวียน เสียงดนตรีตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยนะ <laughs> เสียงดนตรีอยู่งานลอยกระทงของเทศบาลพี่น้อง มื้อนี้มีงานเทศบาล งานลอยกระทงพุ้นละ อยู่คุ้มทั้งเทศบาล ทั้งตลาดสดพุ้นละ ทั้งสี่แยกไฟแดง สามแยกไฟแดงพุ้นละ คืนนี้ก็งานโฮมพาแลง วาน งานเทศบาลจัดคือกัน งานกินข้าวซุมกันโฮมพาแลงว่าซั่น เอา คลิปนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปต่อไปว่ากันใหม่ ลายอันหยังก็ ลายอำเวียน สานไว้เพื่อพับเข้าทางใน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ